สวัสดีพี่น้องปองปายทั้งสองฝั่งโขงสู่คู่สู่คนเนาะจ้า วันนี้สาวจ๋าพามาเบิ่งตั๊กแตนลอกคราบติดปีกเนาะจ้า ช่วงลอกคราบติดปีกนี่แหละจะเป็นช่วงเวลาที่ตั๊กแตนอ่อนแอที่สุดเลย กว่าที่แข้วเพิ่นสิแข็งเนาะจ้ะ เพิ่นจั่งสิไปกินหญ้าได้ ถ้าถูกเพื่อนกัดก็ตาย ถ้าไม่โดนแดดก็ไม่แข็ง ตัวไม่แข็ง ฟันไม่แข็งก็ยังกินหญ้าบ่ได้จ้ะ สำหรับตัวใดที่แข็งแรงก่อนเนาะจ้ะ ก็สิกินหลาย ถ้ารอด ถ้า ถ้าปีกแข็งฟันแข็งกินได้แล้วก็คือรอดตายแล้วค่ะ แต่ถ้าปีกยังไม่แข็ง ฟันยังไม่แข็งก็กินหญ้าไม่ได้ ถ้าปีกยังบ่แข็งถึกหมูกัดปีกกัดขาก็ตายจ้ะ ตัวที่ยังไม่ลอก ตัวที่ยังบ่ออกปีกก็ยังหลายอยู่จ้ะ กำลังลอกเต็มเลย มื้อนี้แดดดีจ้ะ วันนี้แดดดีมาก คอกของสาวจ๋ากำลังลอกเต็มเลยจ้ะ คอกนี้คิดว่าเป็นตัวเมียส่วนมาก ตัวเมียหลายจ้ะรอบนี้ คอกแรกที่เลี้ยงไปรุ่นแรกพูสิโตผู้หลายจ้ะ ตัวเมียน้อย แต่รอบนี้ตัวใหญ่เยอะ ก็แสดงว่าเป็นตัวเมียเยอะอยู่จ้ะ นี่แหละ ช่วงที่อ่อนแอและตายง่ายที่สุดก็คือช่วงที่ออกปีก ลอกคราบออกปีกจ้ะ ก็พาพี่น้องเบิ่งพี่น้องแยงส่ำนี้ก่อนนะจ้า พาเบิ่งตั๊กแตนออกปีกจ้า เป็นตาสะออนคักจ้า พบพ้อกันใหม่คลิปหน้านะจ้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ